โอเคครับ ทุกคน ผมก็กะว่า ผมจะไปเที่ยวคนเดียวอีกแล้วครับ คราวนี้ไปแบบวางแผนไว้ประมาณ 80% ที่เหลือก็ต้องไปด้นเอาหน้างาน เพราะว่าเป็นสถานที่ที่ไม่เคยไปเลย จะพูดว่าไง มันจะแลดูไม่ตื่นเต้นนะ ถ้าผมบอกว่าผมจะไปไหนใช่ไหม เอาไว้เดี๋ยวผมเฉลยแล้วกัน แต่เบื้องต้นก็มีอยู่ว่า เป็นการท่องเที่ยวแบบ low cost เอาเป็นว่า low cost สุดๆ ผมจะทำภารกิจว่าไปเที่ยวครั้งนี้จะใช้ค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดที่เราสามารถจัดการได้ และเราก็มาดูกันว่าเราจะได้ประสบการณ์แค่ไหน กับการเดินทางคืนวันที่ 13 แล้วก็ท่องเที่ยวเช้าวันที่ 14 15 16 แล้วเราก็กลับ ก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะไปตรงนั้น มีคนมาคอมเมนต์ในโพสต์ที่ผมเคยท่องเที่ยวว่าเขาจะไปที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ย เราก็ตอนแรกก็คิดว่ามันไม่น่าไปได้นะในเวลาแค่นี้ แต่ก็ลองเช็คดูแล้วอะไรแล้วเนี่ย มันก็โอเคอยู่นะ มันก็น่าลองดู ผมก็เลยจัดทริปตัวเอง แล้วตอนนี้ก็จองโรงแรมจองเที่ยวรถจองอะไรไว้เกือบคอมพลีทหมดแล้ว ก็บางจุดอาจจะต้องไปด้นเอาหน้างาน แต่จะลองดูว่าเอาแบบประหยัดสุดๆ แต่เราต้องไม่ได้ประหยัดเกินไปจนเราไม่ได้ประสบการณ์ที่มันควรจะได้นะ ก็ลองดู ไม่รู้เราจะทำได้แค่ไหนกับการที่เราจะโซเชียลหรือเราจะอัพวิดีโอเพื่อให้ทุกคนร่วมสนุกไปกับเราอะนะ <laughs> โอเค งั้น เจอกัน ดูซิว่าเราจะไปโผล่ที่ไหน ในวันที่ 13 ตอนเย็น และเราจะเดินทางไปไหน โอเคปะ โอเค เจอกัน